ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ จุดมุ่งหมายของการบัญญัติพระวินัย มาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง จุดมุ่งหมายของการบัญญัติพระวินัย ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บัญญัติไว้ก็มีจุดมุ่งหมายอยู่8ประการด้วยกันนั่นก็คือ ในข้อที่1เพื่อป้องกัน ให้ ไม่ให้เป็นคนโหดร้าย นั่นก็คือการฆ่าสัตว์ การ ฆ่าคน อย่างนี้เป็นต้น ในประการที่2ก็คือเพื่อป้องกันการ หลอกลวงคนอื่นเขา เลี้ยงชีพหรือว่าหลอกเขาหากินนั่นเอง ก็คือห้ามอวดอุตริมนุส ธรรม ก็คืออวดว่าตนเองเป็นพระอรหันต์อวดว่าตนเองหมดกิเลสอวดว่าตนเอง เกิดมาเป็นชาติสุดท้าย อย่างนี้เป็นต้น ในประการที่3ก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นคนดุร้าย ก็คือไม่ให้ไปประทุษร้ายคนอื่นไม่ให้ไปบีบเบียนคนอื่น ในข้อที่4ก็คือเพื่อป้องกันความประพฤติที่ไม่ดีไม่งามหรือว่าเลวทราม ก็คือ ไม่ให้พูดโกหกไม่ให้ดื่มเครื่องดองของเมาไม่ให้เสพของมึนเมาอย่างนี้เป็นต้น ใน ประการที่5ก็คือเพื่อป้องกันความประพฤติที่เสียหาย ก็คือห้ามอยู่กับ หญิง2ต่อ2อย่างนี้เป็นต้น ในประการที่6ก็คือเพื่อป้องกันการเล่นซุกซน อย่างเช่นการ เล่นจี้กันไล่จับกันเตะฟุตบอลหรือว่า ว่ายน้ำอย่างนี้เป็นต้น ในประการที่7ก็คือ เพื่อให้สอดคล้องกับ ยุคสมัย ก็คือบางยุคบางสมัยเนี่ยเขาถือว่าดินเป็นสิ่งมีชีวิตต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตอย่างนี้เป็นต้น ก็คือไม่ให้ไปตัดอย่างเนี้ย เป็นลักษณะของการประพฤติสอดคล้องกับยุคสมัยนั้นๆในประการที่8ก็คือเพื่อ ให้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของพระภิกษุ อย่างเช่น ห้าม ฉันอาหารในเวลาวิกาล อย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นจุดมุ่งหมายของการบัญญัติพระวินัยเพื่อให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ไม่ให้มีความเสื่อมเสีย เป็นลักษณะของการที่ พระพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้ เป็นจุดมุ่งหมายเป็นแนวทางให้ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ แต่ว่าถ้าไปฆ่าเช่นตัวอย่างเช่นถ้าไปฆ่า คนฆ่าสัตว์อย่างเนี้ย ก็ มันเป็นเรื่องของคนมีกิเลสไป แต่ว่าภิกษุ